ค่ะต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับสมบัติต่างๆนะคะ เกี่ยวกับวงกลมนะคะ ซึ่งสมบัติเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะในเรื่องนี้ เราจะต้องจำให้ได้นะคะ ซึ่งต้องจำให้ได้มากที่สุด ถ้าจำได้หมดเลยยิ่งดีนะคะ เพราะเราจะต้องนำไปประยุกต์ใช้ในการหาคำตอบนะคะ สมบัติที่หนึ่งนะคะทฤษฎีบทที่หนึ่งบอกว่ามุมนะคะมุมในครึ่งวงกลมนะคะจะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา นะคะ ซึ่งเรา มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เขาให้มา จริงนะคะเขาอาจจะไม่ได้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมาก็ได้เขาอาจจะแบบนี้นะคะแล้วก็มีจุดศูนย์กลางมาให้แล้วก็มีแค่นี้นะคะแล้วก็มี แค่นี้นะคะหรือแค่นี้นะคะประมาณเนี้ยเนาะแต่เราก็ต้องมองให้ออกว่ามันคือมุมใน นะคะมันจะต้อง มีขนาด เก้าสิบ องศาเสมอนะคะไม่ว่ามันจะอยู่บริเวณไหนนะคะขอแค่ให้มันเป็นมุมในครึ่งวงกลมเนาะมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นฉากกันนะคะอ่ะโอเค ว่า มุมที่จุดศูนย์กลาง จะมีเป็นสองเท่านะคะมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่า ของมุมนะคะในส่วนโค้ง ซึ่งต้องเป็นมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันสังเกตดีๆนะคะ มุมนี้นะคะเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางถูกไหม พี โอ อาร์ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะบริเวณนี้ค่ะจะเป็นสองเท่านะคะสองเท่าของมุม พี คิว อาร์ เพราะอะไรเพราะว่ามุมสองมุมนี้นะคะ มุม O และมุม Q นะคะมุม O เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางและมุม Q เป็นมุมที่ส่วนโค้งของวงกลมเดียวกัน นะคะมันถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง พี อาร์ นะคะมันถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง พี อาร์ ซึ่งเป็นส่วนโค้ง เดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะมันทำให้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นสองเท่าของมุม Q เพราะฉะนั้นถ้าครูกำหนดนะคะถ้ากำหนดให้มุม O นะคะหนึ่งองศาเนาะมุม O นะคะมุม O เพราะฉะนั้นมุม Q นะคะจะต้องเป็นครึ่ง ของมุมจุดศูนย์กลางนั่นก็คือห้าสิบองศานั่นเองนะคะซึ่งมันก็มีได้หลากหลากหลายรูปแบบนะคะอันนี้ครูเรียกว่าเป็นรูปกอไก่รูปขอไข่รูปคอควายแล้วกันนะคะนักเรียนก็สังเกตรูปแบบดีๆนะคะอย่างรูปขอไข่ก็จะมี การไขว้นะคะมันจะมีการไขว้อยู่แต่ว่าใช้ลักษณะเดียวกันนะคะต้องมองให้ออกนะคะ พี โอ อาร์ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง พี คิว อาร์ เห็นไหมคะจะสังเกตว่าแขนของมุมเนี่ยนะคะมันใช้ P กับ R เหมือนกันเลยเนาะ แล้วรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันซึ่งส่วนโค้งนั้นก็คือส่วน พี อาร์ แต่มุม O นะคะอยู่ที่จุดศูนย์กลาง มุม Q ที่ส่วนโค้งของวงกลม เพราะฉะนั้นมุม O จะต้องเป็น สอง เท่าของมุม Q ถ้าครูให้มุม O เท่ากับ แปดสิบ นะคะ มุม Q ก็จะเท่ากับ สิบ อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ อย่างแบบ คอควายเนาะ รูปแบบคอควายก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ P นะคะ พี โอ อาร์ กับ พี คิว อาร์ นะคะ นักเรียนจะต้องหันด้านเดียวกันนะคะ บางคนบอกว่าครูครับตรงนี้หรือเปล่าครับ ตรงนี้มันจะไม่หันหน้าเข้าหากันนะคะ มันจะต้องอยู่ ฝั่งเดียวกันนะคะ ต้องสังเกตดีๆนะ มันจะไม่หันหน้า มุมมันจะไม่หันหน้าเข้าหากันนะคะ แบบนั้นเขาไม่เรียกว่า มุมที่จุดศูนย์กลางกับมุมที่ที่ส่วนโค้งนะคะ จะไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะต้องใช้มุมที่อยู่ ฝั่งฝั่งเดียวกันเนาะ ไม่หันหน้าเข้าหากันนะคะเนี่ยตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นมุมกลับนะคะ จะเป็นสองเท่าของ พี คิว อาร์ นะคะบริเวณนี้ ซึ่งถ้า พี โอ อาร์ ครูกำหนดให้เป็นสอง นะคะ มุม Q นะคะ ก็จะมีขนาด นะคะ แบบนี้ โดยที่ส่วนโค้งที่รองรับ มุม O กับมุม Q นะคะ ก็คือ เนาะ ก็คือส่วนโค้งนี้ค่ะ ส่วนโค้งใหญ่นะคะ ส่วนโค้งใหญ่ P เอ่อ พี อาร์ นะคะ รองรับทั้งมุม Q และรองรับทั้งมุมกลับ O ด้วย นะคะ โอเค อันนี้ เป็นสมบัติแรกๆเลยนะคะ ที่ถามบ่อยมากนะ อ่ะต่อนะคะ ส่วนการพิสูจน์นักเรียนอยากอ่านนักเรียนอ่านเองเลยนะคะ แต่ว่าครูก็ไม่แนะนำให้อ่านเท่าไหร่แต่มันงงนะคะ แล้วเรามีหน้าที่จำทฤษฎีบทให้ได้นะตอนนี้นะคะจำให้ได้ก่อนนะคะ ส่วนการ พิสูจน์ทฤษฎีบทอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะ เราแค่ต้องการนำทฤษฎีบทไปประยุกต์ใช้เพื่อหาคำตอบเฉยๆนะคะสำหรับระดับชั้นมัธยมศึกษาที่สามนะไม่ต้องอะไรเยอะมาก ทฤษฎีบทต่อไปนะคะ บอกว่ามุมในส่วนโค้ง นะคะมุมหนึ่ง ที่รองรับด้วยส่วนโค้งกันต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงมุม ที่จุดศูนย์กลางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ อย่างเช่นรูปแรกนะ รูปแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนมีข้างล่างอยู่ อ่ะไม่มีอ่ะนะคะดูรูปนี้ก็ได้นะคะ อ่ะดูรูปนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า มุม A B C กับมุม A D C นะคะ มันถูกรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นั่นก็คือส่วนโค้ง A C อ่ะ A B C นะคะแขนของมุมนะคะ มันโดนรองรับด้วย A C นะคะ A D C ก็โดนรองรับด้วยส่วนโค้ง A C ถึงแม้ว่ามันจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะคะ แต่มันใช้ส่วนโค้งเดียวกันนะส่วนโค้งเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันทำให้มุม B dog เอ่อ B boy B dog นะคะ มีขนาดเท่ากัน นะถ้าครูบอกว่ามุม B เท่ากับ สี่สิบ องศา D dog ก็ต้อง สี่สิบ องศานะคะ บริเวณนี้ต้องเท่ากันนะคะ อ่ะ รูปที่สองนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นรูปกอไก่กัน อันนี้รูปขอไข่เนาะ รูปขอไข่เนี่ยนะคะ สังเกตว่าครูจะเห็นอ่ะ เราต้องมองให้ออกเนาะ A D B นะคะเห็นไหมคะ A D B กับ A C B นะคะ A D B กับ A C B มันโดนรองรับด้วยส่วนโค้ง A B นะคะ ส่วนโค้งที่อยู่ แขนของมุมนะคะ ของทั้งสองมุมนี้ค่ะ D dog กับ C นะคะ เพราะฉะนั้น D dog ก็ให้มาเท่ากับ สี่สิบ C ก็ต้องเท่ากับ สี่สิบ นะคะ ทีนี้ครูจะนำไปประยุกต์ใช้กับทฤษฎีบทที่เพิ่งมานะคะ จะเห็นว่า A O B เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ สามมุมนี้ D dog แล้วก็ O แล้วก็ C นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง A B เป็นส่วนโค้งเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ทฤษฎีบทที่ผ่านมาเขาบอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นสองเท่า ของมุมที่ส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันแน่ๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เอ โอ เนี่ยนะคะ มุม O จุดศูนย์กลางก็ต้องเป็นสองเท่าของมุม D dog นะคะ หรือจะใช้มุม C cat ก็ได้นะคะ มันก็ สี่สิบ เท่ากัน แล้วถ้าเป็นสองเท่าก็ สี่สิบคูณสองครูก็จะได้ว่ามุม O เท่ากับแปดตัวนะคะนี่เป็นตัวอย่างในการหาคำตอบนะคะ แต่ตาเราต้องไวนิดนึงนะคะ แล้วก็นำทฤษฎีใช้ได้นะคะนี่อย่างข้อนี้นะคะ ตัวอย่างการหา X Z Y เห็นไหมคะ X Z Y ถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง X Y นะคะเนี่ย X Z Y ถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง X Y และ X O Y ก็ถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง X Y เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมุม O เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง จะต้องมีขนาดเป็นสองเท่านะคะของมุม Z ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่ามุม O คือเท่าไหร่ มุม Z คือเท่าไหร่ แล้วหนูจะหาได้ยังไง นะคะ เขาบอกมุมมาหนึ่งมุม ทีนี้ให้เราสังเกตนะคะ O X O มันคืออะไรคะ มันคือรัศมี เพราะฉะนั้นรัศมีย่อมยาวเท่ากัน นะคะ ย่อมยาวเท่ากัน ถ้ายาวเท่ากันหมายความว่าสามเหลี่ยม X O Y เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ สามเหลี่ยม X O Y เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แต่สามเหลี่ยมหน้าจั่วหมายความว่ามุมที่ฐานนะคะ จะต้อง อ่ะด้านมันเท่ากันเนาะ เพราะมันเป็นรัศมีนะคะ โอ เอ็กซ์ กับ โอ วาย เนาะ มันเท่ากัน นะคะ อ่ะส่วนสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือมุมที่ฐานค่ะจะต้องมีขนาดเท่ากันด้วยด้วยคุณสมบัติของ รูปสามเหลี่ยมหน้าจัตุรัสนะคะนี่ใช้ความรู้เดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ทิ้งนะอ่ะห้าสิบห้าค่ะ ถ้ามุมที่ฐานนะคะ โอ เอ็กซ์ วาย เป็น ห้าสิบห้า โอ วาย เอ็กซ์ ก็ต้อง ห้าสิบห้า นะคะ ทีนี้มุม O ค่ะ มุม O เป็นหนึ่ง ใน รูปสามเหลี่ยมเนาะ เป็นมุม เป็นมุมหนึ่งในมุมของสามเหลี่ยม X O Y นะคะ รูปสามเหลี่ยมเนาะ มุมภายในต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นมุม x เอาไปแล้ว ห้าสิบห้า มุม y เอาไปแล้ว ห้าสิบห้า รวมกันได้ หนึ่งร้อยสิบ เหลือให้มุม O เท่าไหร่ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบออกนะคะ เพราะฉะนั้นมุม O เท่ากับ เจ็ดสิบ ค่ะ ตอนนี้คุณได้มุม O และ เจ็ดสิบ และสิ่งที่ตามมาก็คือมุม Z Z นะคะ เป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ เพราะนั้นมุม Z ก็เท่ากับ สามสิบห้า นั่นเองนะคะ นี่ไปดูวิธีทำได้เลยนะคะ ตอบเหมือนวิธีทำเลยเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวไป คลิปต่อไปนะคะ